สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ Random คลิปนี้เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า คุณอยู่ในการเฝ้ามองของใครอยู่ และเขาคิดจะทำอะไรกับคุณ สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ ก็ขอบคุณท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านที่กดติดตาม รับฟังรับชมนะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักไว้ใต้คลิป แล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่ไม่ออกเสียงเรียงนามนะคะ แล้วก็มอบ Super Thanks นะคะ เป็นกำลังใจให้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านรวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะสำเร็จทุกด้านนะคะ เรามาตรวจสอบพลังงานของคุณและคนคนนั้นกันดีกว่า คุณอยู่ในการเฝ้ามองของใครอยู่และพลังงานของเขาเป็นใครนะคะ Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม เทรัสราศีพฤษภธาตุดิน อควาเรียสราศีกุมธาตุลม Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Pisces ราศีมีนธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี สิบสาม ยี่สิบสี่ สี่ ยี่สิบสอง สอง สิบเก้า สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง นะคะ สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ ตรวจสอบพลังงานของคุณก่อนณตอนนี้เวลานี้นะชีวิตประจำวันของคุณนะคะพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ตัวของคุณเป็นอย่างไรนะคะทำอะไรอยู่มีความโดดเด่นเรื่องอะไร The Justice นะคะ พลังงานของคุณนะคะ มีพลังงานของคนที่อาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับทนายความนะคะ การมอบความยุติธรรมนะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่ซื่อตรงนะ งานที่ทำเนี่ยนะ ก็เป็นเรื่องของการตัดสินคดีความต่างๆนะ เป็นในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะ เอ่อ ประชาชน เป็นกลุ่มของชาวลัคนาราศีตุลได้นะคะ หรือว่าอาชีพเกี่ยวกับใช้คำพูดการเจรจานะคะ แล้วก็ The World The Devil โอ้โหนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เรียกว่า มีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีเสน่ห์นะคะมีบุคคลห้อมล้อม เออนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของ คนที่มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดนี่นะคะแล้วก็เป็นไลฟ์โค้ชก็ได้นะคะ เป็นครูบาอาจารย์ได้เป็นพลังงานของคนที่เรียกว่า เหมือน สิ่งที่คุณทำอาชีพที่คุณทำ มันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนนะคะเป็นผู้ชี้แนะแนวทาง มอบแสงสว่าง ให้ความรู้ให้กำลังใจ นะคะกับผู้อื่น แล้วก็สอนเทคนิคต่างๆให้กับคนอื่นนะคะเป็นหมอดูก็ได้หรือว่าเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เป็นเหมือนคนที่ทำแต่สิ่งดีๆนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นนะด้วยการพูดด้วยการแสดงออกนะคะผ่านโซเชียลนะเพราะว่าทุกวันนี้สื่อทุกวันนี้นะคะสามารถที่จะ แสดงออกโพสต์นะคะเป็นงานก็ได้นะเป็นสิ่งที่ทำนะคะขำๆก็ได้ด้วยแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยคือมันเป็นอาชีพหรือว่างานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นนะคะโพสต์เป็นการกุศลโพสต์การช่วยเหลือโพสต์สนับสนุนนะเป็นไลฟ์โค้ชเป็นคลิปนะสร้างรายได้ให้กับตัวคุณและสร้างประโยชน์ให้กับบุคคลอื่นได้ด้วยพลังงานคุณคือแบบอาจจะทำงาน ที่เรียกว่าไม่จำเป็นที่ต้องพบปะผู้คนมากมายนะแต่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะเออแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เรียกว่า เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชอบคำพูดคำเจรจา นะคะน่าชื่นชมน่านับถือเนี่ยเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์แล้วก็นะคนที่มีความรู้เชี่ยวชาญ หลายๆด้านน่ะคือแบบเป็นคนที่เรียกว่าเรียนรู้แล้วก็ศึกษาข้อมูลอ่านหนังสือเยอะ นะคะแล้วก็มาถ่ายทอด สิ่งต่างๆ ให้กับคนอื่นได้เนี่ยเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า คุณอยู่ในการเฝ้ามองของใครนะคะใครสนใจคุณ และเขาคิดจะทำอะไรกับคุณนะคะ พลังงานของคนคนนี้ ที่เฝ้ามองคุณอยู่เขาเป็นใคร พลังงานของคุณคนนี้นะคะ คนที่เฝ้ามองคุณ เขาเป็นใคร เขาทำอะไร The Strength นะคะ เป็นพลังงานของ ผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะคะ มีความ เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือ ผู้อื่นนะคะ มีน้ำจิตน้ำใจต่อผู้อื่น เป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ได้ The Strength เนี่ย เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับเข้าใจ และก็ รับรู้ถึง เรื่องราวนะคะ ชีวิตของคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะ เป็นพลังงานของคนที่เรียกว่าถ้าบอกว่าประสบความสำเร็จนะ ก็ ระดับหนึ่งของชีวิตนะคะ เป็นพลังงานคล้ายคุณเลยนะ คือเป็นครูบาอาจารย์นะก็ได้ เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในความยุติธรรม ซื่อสัตย์ซื่อตรง มากๆนะคะ ทำอะไรทำจริง นะคะ เด็ดขาด แล้วก็เป็นคนที่ใช้คำพูด ใช้เซนส์ ใช้จิตวิญญาณ วาทศิลป์ต่างๆ ในการพูด ในการทำมาหากินนะ เป็นคนที่แบบพูดจาตรงไปตรงมา ทำอาชีพการงานก็เหมือนกับว่าประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่ทำ เป็นคนเด็ดขาด เป็นคนจริงจัง เป็นคนที่เรียกว่าเถนตรงมากๆเลย นะคะ เป็นคนที่ มีในเรื่องของการที่ทั้งพูดทั้งคิดทั้งทำ มีความยุติธรรมมากๆนะ ซื่อสัตย์ซื่อตรงนะ เรียกว่าเด็ดขาด นะ คือเหมือนกับสิ่งที่พูดสิ่งที่ทำเนี่ย คือมันอยู่ในระบบแบบแผน นะคะ ตาม จารีตประเพณีนะ ตามกฎหมายนะ อยู่ในศีลในธรรมนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ทำอาชีพนะ เป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะ เออ เรียกว่า เป็นคนที่ The Justice เนี่ยนะคะ เป็นทนายความได้ เป็นคนที่รักความยุติธรรม เป็นคนที่พูดอะไรทำจริงทุกสิ่งทุกอย่างนะ เป็นคนที่ ขยัน นะคะ เป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีการสื่อสาร เป็นคนที่เรียกว่า เอ่อ มีประสบการณ์ชีวิต นะคะ หลายๆด้านนะคะ อา อาชีพการงานที่เคยทำเนี่ยนะ หรือว่าสิ่งที่เคยเจอนะ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง เป็นสิ่งที่ทำให้คนคนนี้สามารถที่จะถ่ายทอด หรือว่าบอกเล่าเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ บอกว่าเป็นหมอดูก็ได้นะ The Magician นะ เป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่แบบเรียกว่ามีการฝึกฝนนะคะ อย่างเชี่ยวชาญ หรือว่ามีฌานที่แบบเข้าถึงกัน ถ่ายทอดนะหรือว่าสอนหรือว่าบอกคนอื่นได้นะแล้วก็ใจดีด้วยนะ The Strength นะเป็นคนที่แบบจิตใจดีช่วยเหลือนะทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นคนดีคนไม่ดีนะคือสามารถที่จะใช้ความอ่อนโยนความรักความเมตตานะเปลี่ยนแปลงความคิดของศัตรูให้กลับกลายมาเป็นคนดีได้เนี่ยนะใช้คำพูดในเรื่องของเรียกว่านะประมาณที่แบบเป็นครูบาอาจารย์เป็นคนตื่นธรรมเป็นคนที่สอนในเรื่องของการเข้าฌานเข้ายานนะญาณอย่างรู้ต่างๆนะคือสอนให้เป็นคนดีอะนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าทำงานเกี่ยวกับด้านนี้ก็ได้นะคะทำงานโซเชียลทำคลิปต่างๆเนาะเป็นไลฟ์โค้ชอย่างเงี้ยพลังงานคนคนนี้นะคะอ่ะส่องกันปะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนคนนี้นะคะเฝ้ามองคุณอยู่เขาเห็นอะไรเขาเห็นสิ่งใดในตัวคุณนะคะเขาถึงได้เฝ้ามองคุณเขาเห็นสิ่งใดในตัวคุณเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเขาถึงได้เฝ้ามองคุณห้าถ้วยแปดถ้วยเหมือนสิ่งที่เขาเห็นในอดีตนะคะอดีตเนี่ยคือเขาอาจจะมองคุณในแง่ลบนิดนึงนะคะเป็นการกระทำเป็นคำพูดหรือว่างานที่คุณทำนี่แหละเขามองคุณในแง่ลบนะคะเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช้คำพูดหรือว่าการกระทำหรือว่าการทำงานของคุณน่ะเป็นคนที่เรียกว่ามุทะลุนะคะทำตามใจตัวเองแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับรู้ไม่จริงอะไรก็ได้ประมาณนี้คือแบบเป็น The Emperor เป็นคนที่หยิ่งพยองจองหองนะคะคือไปเรียนรู้มารู้เพียงแค่นิดเดียวแล้วก็มาถ่ายทอดอะไรประมาณนี้นะเป็นพลังงานของคนที่เรียกว่ามีในเรื่องของอาชีพการงานนะคะสิ่งที่ทำคือแบบมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาคิดลบกับคุณนะคะอคติกับคุณในการที่ตัวของคุณเนี่ยทำแล้วก็เหมือนหรือว่ามีการโพสต์โซเชียลหรือว่ามีการทำงานแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่แบบนี้เขาก็เลยเฝ้ามองดูคุณนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นพลังงานของการที่คุณอาจจะเคยรู้จักกับเขาเขาอาจจะเคยชอบคุณหรือว่าคุณอาจจะเคยแอบรักเขาได้นะคะมันเป็นพลังงานของการที่แบบเออตัวของคุณเนี่ยเออเป็นเพื่อนเก่าเป็นสังคมเก่าของเขาเป็นลูกน้องเก่าของเขาเป็นเพื่อนที่ทำงานเก่าของเขาและสิ่งที่เขาเคยดูถูกคุณและสิ่งที่เขาเคยมีอคติต่อคุณในอดีตนะณปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปนะคะหลังจากที่เขาได้เฝ้าจับตามองดูคุณนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนไปมากๆเลยเนาะแล้วก็เป็นเก้าดาบเนี่ยคือเขานะคะ รู้สึกแบบแย่กับตัวเขาเองมากที่คิดมีอคติกับคุณในอดีตนะคะ มาดูซิว่าสิ่งที่เขาเห็นในตัวคุณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ สิ่งที่เขาเห็นในตัวคุณคือคุณมีความพยายามมากๆอะนะคุณทำงานหนักมากๆนะ แล้วคุณก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่จิตใจดีนะเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นนะคะสิ่งที่คุณทำมันมันจะเป็นอาชีพแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดก็ได้นะตัวเขาเห็นว่าตัวของคุณเนี่ยพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง The Star เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ เอ่อดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าพูดหรือว่าทำเพื่อคนอื่นนะคะมันเหมือนมันเป็นงานของคุณอ่ะมันเป็นธุรกิจการงานเฉพาะด้านของคุณบางคนท่านนะคะทำอาชีพเป็นไลฟ์โค้ชเป็นครูบาอาจารย์เป็นหมอดูอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแล้วก็นะสิ่งที่ถ่ายทอดออกไปหรือว่าสิ่งที่ทำออกไปในอดีตคืออาจจะไม่มีคนชื่นชอบไม่มีคนเห็นนะคะและรวมทั้งคนคนนี้ด้วยไม่เชื่อในตัวคุณด้วยนะคะไม่เชื่อในสิ่งที่คุณพูดไม่เชื่อในสิ่งที่คุณทำด้วยแต่ปัจจุบันนี้เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปนะคะคุณดูแบบน่าเชื่อถือมากขึ้น คุณนะคะมีพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็น Queen of Wands อะนะคะราชินีถือคทาซึ่งมันเป็นพลังงานของผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ได้ที่แบบมีความมุ่งมั่นนะคะที่อยากจะเป็นอยากจะทำนะแล้วก็ทำจนสำเร็จนะมีความมุมานะพยายามในสิ่งที่เรียนรู้มาหรือว่านะคุณไม่ได้เรียนมาแต่คุณรู้มาจากประสบการณ์จากการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยสี่เหรียญนะมันเป็นการที่แบบเก็บสะสมเรื่องราวนะคะของชีวิตสิบคทาคือความหนักคือการเรียกได้ว่าเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวสังคมรอบรอบตัวของคุณนะคะเป็นสังคมที่อาจจะเรียกได้ว่าเอ่อสร้างเรื่องราวนะคะมีเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆของบุคคลหลายๆคนเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วคุณก็มาถ่ายทอดเป็นความรู้ให้กับคนอื่นๆหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นถ้ามีใครหรือว่ามีหลายๆคนที่เจอพลังงานลบๆอคติเหมือนคุณเนี่ยคุณก็สาสามารถที่จะถ่ายทอดหรือว่าช่วยเหลือแนะนำได้อารมณ์นี้เลยเขาเห็นว่าคุณแบบเป็นคนจิตใจดีมากๆเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนดีคนหนึ่งในสังคมนะที่พยายามที่จะ ช่วยเหลือหรือว่านะคะเปลี่ยนแปลง ความคิดทัศนคติ นะของคนหลายๆคนได้นะคะและสิ่งที่เขาเห็นในอดีตเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณ The World นะคะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นคุณในอดีตเนี่ย The World ผ่านโซเชียลนะคะเป็นการติดตามคุณผ่านโซเชียล เห็นนะคะชีวิตของคุณ ทั้ง เรื่องราวความเจ็บปวด นะคะการอาจจะเป็นการโพสต์โซเชียลก็ได้นะ แล้วก็นะคะสิ่งที่รับรู้มาคร่าวๆนะคะจากการถ่ายทอดความรู้สึกของคุณด้วยจากการพูดจากการโพสต์โซเชียลเนี่ยเขาเห็นว่า ชีวิตของคุณเนี่ยสิบดาบในอดีตกับแปดเหรียญเนี่ยนะคะได้เรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดการดิ้นรนการทำงานการหาเงินนะคะการพบปะผู้คนการใช้ชีวิตในสังคมและการรับผิดชอบคนในครอบครัวนะคะภาระหน้าที่ของคุณคือเรียกได้ว่า เขาเห็นเลยอดีตคุณเนี่ยคือแบบเจอเรื่องราวเยอะแยะมากมายตั้งแต่เขาติดตามคุณอะนะ เออเป็นการที่แบบส่องโซเชียลก็ได้หรือว่าเป็น เอฟ ซี ของคุณก็ได้คนคนนี้ แล้วก็เห็นชีวิตของคุณน่ะที่คุณมีการที่แบบ อดีตอะนะคุณอาจจะเหมือนกับว่าชิลๆกับชีวิตใช้ใช้ชีวิตที่มีความสุขหรือว่าไม่ได้มีในเรื่องของความซีเรียสหรือว่าความกดดันอะไร แต่พอเหมือนว่ามันมันมีเรื่องราวมันมีเหตุการณ์เข้ามาทีละนิดทีละหน่อยตัวของคุณนะคะมีการทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เพื่อครอบครัวของคุณเพื่อชีวิต ของคุณและเพื่อคนอื่นๆน่ะชีวิตของคุณคือแบบจากอดีตที่แบบอาจจะไม่มีอะไรเลยอะ The Fool อะนะคะคือแบบเรื่อยๆเฉื่อยแฉะแต่ทุกวันนี้คุณมีความมุ่งมั่นทะยาน นะก้าวไปสู่ข้างหน้า นะคะคือแบบ อดีตอาจจะเหมือนกับว่าดูเหมือนไม่ได้มี เอฟ ซี เยอะไม่ได้มีคนติดตามเยอะแต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าเฮ้ย ระดับหนึ่งเลยนะชื่อเสียงของคุณความสำเร็จของคุณเนี่ยนะคะ The Sun เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งเลยแล้วก็นะคะเร็วด้วย นะคะในระยะเวลาที่แบบไม่กี่ปีเลยคุณสามารถที่จะสร้าง ความมีชื่อเสียงของคุณสร้างความสำเร็จของคุณกลายเป็น The Empress ได้อะนะคะ แล้วก็สมบูรณ์แบบ แล้วก็ทำให้หลายๆคน ที่ ติดตามคุณนะคะ รักคุณชื่นชอบในตัวคุณนะสรรเสริญยกย่องในตัวคุณชีวิตของคุณประสบความสำเร็จมากๆจากที่เขาเห็น เขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณทำได้ไง นะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตของคุณเนี่ยคือแบบเรียกว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะเออรู้สึกสิ่งที่คุณมุ่งมั่นสิ่งที่คุณพยายามสิ่งที่คุณตั้งใจในอดีตที่เขาคิดว่าเฮ้ยคุณทำไม่ได้หรอกคุณคงไปได้แค่นี้แหละ แต่ปัจจุบันนี้เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงความแตกต่างเฮ้ยคุณทำ ทำอาชีพทำงานหลายช่องทางนะคะหรือว่าหลายๆคนอาจจะมีอาชีพหลักแล้วก็มีอาชีพเสริมนะคะแล้วก็อาชีพเสริมสร้างรายได้สร้างความสำเร็จให้กับคุณก็ได้เช่นกันหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวที่สร้างความสำเร็จให้กับคุณชื่อเสียง นะโด่งดังมากมายนะคะแล้วทำให้เขารู้สึกตื่นตาตื่นใจรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดา นะคะทำหลายอย่างเนี่ยโอ้นะคะเก่งมากๆนะแล้วก็ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จมากๆด้วยมีคนรู้จักนะคะนับหน้าถือตาเนี่ยนะมีชื่อเสียงในเรื่องของโซเชียลแล้วปัจจุบันนี้นะคะ การใช้แพลตฟอร์ม ในรูปแบบต่างๆในการสร้างอาชีพสร้างรายได้มันง่ายต่อการโฆษณามากๆเราไม่ต้องไปจ้างทีวีนะไปไปซื้อเวลาโฆษณาทีวีเหมือนสมัยก่อนอะคือแบบมันลำบากกับการที่จะต้องไปขอซื้อเวลานะคะโฆษณาปัจจุบันนี้เราใช้ เอ่อ แพลตฟอร์มของตัวเองนะคะสร้างชื่อเสียง ให้กับตัวเราได้นะคะนี่แหละคือมันเป็นสิ่งง่ายมากๆนะใครที่แบบยังไม่ทำสร้างนะคะถ้าแบบทำอยากจะทำอาชีพอาชีพเกี่ยวกับโซเชียลนะคะประมาณนี้และนะคะคนคนนี้เฝ้ามองแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เขาเห็นในตัวคุณเจ็ดดาบ in reverse กับสิ่งที่เขาอาจจะเคยดูถูกเหยียดหยามคุณก็ได้นะ ในความคิดของเขาเขาอาจจะไม่ได้พูดหรือว่าบางคนท่านก็อาจจะเจอเพื่อนร่วมงานหรือว่าสังคมรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูถูกคุณก็ได้ไม่เชื่อมั่น ในความรู้ความสามารถของคุณนะคะในความเก่งในความฉลาดของคุณดูถูกคุณ นะถ้าคุณเป็นหมอดูเขาก็ดูถูกว่าคุณเนี่ยดูดวงไม่แม่นนะคะถ้าคุณเป็นไลฟ์โค้ชเขาก็คิดว่าเฮ้ยพูดไปใครจะเชื่อนะคะไม่รู้พูดอะไรประมาณเนี่ยนะคะล้มลุกคลุกคลานมาณช่วงเวลาที่นะคะทำสิ่งนี้มาเนี่ย นะเขาเฝ้ามองมาตลอดนะเห็นเห็นการที่แบบตัวของคุณเนี่ยคือแบบเออเจอปัญหาเจอเรื่องราวโอ้ยจะล้มและจะไปไม่รอดและเห็นมาตลอดเลยแล้วก็เหมือนกับ มีการที่แอบส่งพลังงานอะไรบางอย่างให้กับตัวคุณด้วยนะ เออ นะคะ เป็นพลังงาน The Strength แอบเป็นกำลังใจให้ แต่ไม่แสดงตัวตนนะคะ ติดตามผลงานชีวิตของคุณมาตลอด ถามว่าคนคนนี้รู้สึกอะไรกับคุณ ชื่นชอบ ชื่นชม แล้วก็ยังเป็นพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ครูบาอาจารย์หลายๆคนหลายๆท่าน ที่เฝ้ามองผลงานคุณอยู่นะคะ ที่เขาแบบเอออาจจะเหมือนกับขอใช้คอนเทนต์นี้นะคะ มาทำงานของเขาหน่อย หรือว่ามาสอนมาบอกลูกน้อง อารมณ์นี้เลย ถ้าแบบคุณเป็นหมอดูก็แอบอยากจะมาดูดวงกับคุณด้วยนะคะ ก็อยากจะทดสอบนะ ในเรื่องของการทำนายดวงของคุณด้วยอารมณ์เนี่ยนะคะ มันเป็นคนคนนี้คือมันเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ก็เฝ้ามอง แล้วก็นะคะ คนที่ทำอาชีพเดียวกันก็เฝ้ามองคุณ และเป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่ชื่นชอบในตัวคุณ ก็เฝ้ามองคุณนะคะ แอบเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่คุณทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนคนนี้เขาคิดจะทำอะไรกับคุณ เฝ้ามองมาสักขนาดนี้แหละ อ่า Ace of Pentacles in Reverse หลายครั้งหลายหนมองว่าคนคนนี้อยากจะติดต่อสื่อสาร พูดคุยนะคะ ผ่านโซเชียล ปรึกษาคุณ ขอคำปรึกษาคุณค่ะ นะจะถามไถ่ชีวิตของคุณ ขอคำปรึกษาคุณ แล้วก็ในสิ่งที่คุณทำด้วย อาชีพงานที่คุณทำเนี่ยนะ อยากจะดูดวงกับคุณนะคะ แต่ด้วยการที่ตัวเขานะคะ ดูถูก ดูถูกเหยียดหยามคุณก็ได้ เนี่ยมันเป็นพลังงานของหลายๆคนที่ดูถูกความรู้ความสามารถเหยียดหยามคุณ ก็เลยมีความรู้สึกนะเหมือนกับไม่กล้า เดอะมูน เนี่ยเห็นไหม ไม่กล้า หรือว่านะคะ พฤติกรรมของคนคนนี้นะคะ มีการปฏิเสธคุณอะไรบางอย่างด้วยนะ โดยเฉพาะคนที่รักที่ชอบคุณเนี่ยนะคะ เขาเคยปฏิเสธไม่สนใจคุณนะคะ แต่เขาพยายามที่จะจับจ้องเฝ้ามองคุณในอดีตคือความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เจอกันแล้วนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เหมือนณตอนนั้นเขาก็อาจจะเหมือนมีคนอื่นๆที่ถูกใจเขาอยู่ หรือว่ามีแฟน หรือว่ามีคนรักนะ ณตอนนี้เวลานี้ก็ยังมีความที่อยากจะยื่นเหรียญให้กับคุณอะ ยื่นมิตรภาพนะ หรือว่าติดต่อสื่อสารกับคุณอะ มันมีความรักมีความชอบนะคะ ก็เลยทำให้เขามีในเรื่องของการหักห้ามใจนะคะ ติดต่อคุณไม่ได้ พูดคุยกับคุณไม่ได้นะคะ เรามาดูซิว่าสิ่งที่เขาจะทำกับคุณ The Judgment in Reverse นะคะ กลับหัว เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ยมันเหมือนกับ มันเป็นความคิดนะ มันเป็นความรู้สึกที่เขาบอกว่า เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เลย ถ้าเป็นพลังงานของคนที่รักคุณ และเป็นพลังงานของคนที่ เคยดูถูกคุณ นะคะ เพื่อนร่วมงานก็ได้ เขาดูถูกคุณ เขาดูถูกความรู้ความสามารถของคุณ เขาปฏิเสธสิ่งที่คุณรู้มานะคะ และเขาไม่เปิดใจ นะคะ ยอมรับคุณ แต่ตอนนี้ เขายอมรับแล้ว นะคะ ในสิ่งที่คุณเป็น ในสิ่งที่คุณทำ ในความรู้ความสามารถของคุณว่า เฮ้ย คุณทำได้ คุณสร้างความสำเร็จ สร้างชื่อเสียงให้กับตัวของคุณเองได้นะคะ ดูสิ ไพ่ The Hierophant ออกมา เขายอมรับแล้ว ว่าคุณมีความรู้ความสามารถ คุณเก่ง และคุณสร้างชื่อเสียง สร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง นะคะ เขายอมรับแล้ว The Justice เนี่ยนะคะ แล้วก็หนึ่งถ้วยเนี่ย เออ เยี่ยมจริงๆนะคะ แต่ถามว่าเขาจะทำอะไรไหม ไม่อะ The Hierophant ชื่นชมนะคะ ในสิ่งที่คุณเป็น ในสิ่งที่คุณทำ และเขามีคำพูดบางอย่างอยากจะบอกคุณด้วย อ่า ถ้าเป็นพลังงานของ คนที่รักที่ชอบคุณเนี่ยนะคะ ที่เฝ้ามองคุณอยู่ เขา เหมือนกับอยากจะเคลียร์ชีวิต ของเขาเอง นะคะ เหมือนกับว่าถ้าเขามีคนรักของเขามีปัญหาชีวิตของเขาอยู่ เขาจะเคลียร์ชีวิตของเขานะคะ แล้วก็ มีการติดต่อพูดคุยมาหาคุณนะ มันเป็นการที่แบบนี่มันเป็นพลังงานของการที่เขาส่องแล้วก็เฝ้ามองคุณอยู่ นะคะ ปัญหาของเขาคือบุคคลรอบข้าง งานเงินความพร้อมกับการที่จะจีบคุณเป็นแฟน และอีกพลังงานหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานของเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานที่ดูถูกคุณนะ คือเขาส่องเขาดูชีวิตของคุณเนี่ย ขอขยายหน่อยเพื่อนร่วมงานคนนี้นะคะ เป็นพลังงานของการส่องการดูเฉยๆใช่ไหม The World นะคะ เหมือนเอออยากจะติดต่อด้วยแหละนะ อยากจะพูดคุยด้วยแหละ ถ้าแบบนานไปเนี่ย อาจจะมีการ มาขอความช่วยเหลือคุณ ขอคำปรึกษาจากคุณได้เพื่อนร่วมงาน ดูสิ คนที่เขาดูถูกคุณ คนที่เขาแบบ เอ่อดูหมิ่นเหยียดหยามในความรู้ความสามารถของคุณ ยังกลับตัวกลับใจมาชื่นชมคุณเลยอะนะคะ มันเป็นเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง มีการทำหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตจนประสบความสำเร็จ แล้วก็มีชื่อเสียง เป็นพลังงานของ คนที่แบบเรียกว่า The Magician นะเนาะเราก็ผ่านอะไรมาเยอะ เราก็เหมือนกับมีอุปสรรคมาทดสอบชีวิตนะคะก็ต้องขอบคุณอุปสรรค ขอบคุณบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง ที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นพลังงานที่คอยนะเติมเต็มนะคะผลักดันให้เราพยายามทำในสิ่งที่เราอยากทำอยากได้อยากเด่นอยากดีอยากดัง อารมณ์นี้เลยนะฉะนั้นในสิ่งที่คุณต้องรอนะคะคือพลังงานของคนที่แบบเป็นคนที่รักคุณชอบคุณนะเขาจะเคลียร์ปัญหาชีวิตของตัวเขาเอง เขาจะเคลียร์ในเรื่องของพันธะความสัมพันธ์ของเขาให้โสด แล้วก็ติดต่อมาหาคุณส่วนเพื่อน เพื่อนก็ยอมรับในความรู้ความสามารถของคุณนะครูบาอาจารย์ที่แอบส่องแอบดูคุณ ก็ยอมรับในฝีมือการทำงานของคุณนะคะ ไอเดียของคุณ ความคิดคำพูดของคุณอย่างเงี้ยนะคะ โดยเฉพาะหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ ที่หยิบจับอาชีพโซเชียล อาชีพเกี่ยวกับการพูด การเป็นไลฟ์โค้ช การเป็นหมอดู การเป็นผู้แนะนำ การใช้ชีวิตชี้แนะแนวทางแสงสว่างให้กับผู้อื่นนะ ช่วยกันออกมาพูด ช่วยกันออกมาเหมือนกับว่าสร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆคนหลายๆท่านในสภาวะสังคมที่เรียกว่าปัจจุบันนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยคือต้องการกำลังใจมากๆในการใช้ชีวิตนะคะ เพราะว่าเจออุปสรรคปัญหาเรื่องราวเศรษฐกิจการเงินการงานนะสังคมบุคคลรอบข้างนะคะ คือเราจะพูดให้หลายๆคนหลายๆท่านนะคะ ปรับเปลี่ยนทัศนคติความคิดนะคะ เป็นพลังบวกดีกว่านะคะเนาะก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ